ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว Zone4 ทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมลุงโยGAMER และเราอยู่กันในเกม Zone4 ร่วมกันพูดคุยกับ 20 ดาวคนใหม่ และทำของอย่างไรให้สมดุลลงได้ทั้ง PVP ลงดันและลงวอ ให้เราไปหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะดูคลิป รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวให้คนดูได้รู้จักหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อ Atom นะครับเป็น ผู้เล่นอยู่แก๊ง Y2K ครับผม
มีคนอยากจะรู้วิธีการการทำของให้สมดุลนะครับ โดยการเม้นใต้คลิปของผมไว้ ผมก็เลยตามหา Atom เนี่ย แล้วกว่าจะเจอครับ กว่าจะเวลาตรงกัน แล้ววันนี้เราได้สัมภาษณ์ Atom แล้วครับ Atom คนนี้ใช่ ZM Serve GG หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมคือผมอะชื่อเล่นชื่อ Atom แต่ว่าเซิร์ฟ GG อะผมตั้งชื่อ Atom ไม่ได้มีคนใช้ไปแล้ว
โอเคครับ เซิร์ฟนี้ยังตั้งชื่อ Atom ได้ทัน แนวคิดและวิธีการทำของของ Atom เนี่ยทำยังไงครับให้สมดุลบอกคนดูให้ได้ฟังหน่อยครับ
คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่งบแน่นๆนะครับต้องถ้าอยากทำสาย balance เนี่ย คือผมมองอย่างนี้ผมมองว่าทำ Hit Attack เยอะไปเลยอะมัน war ได้ แต่ว่ามันเล่น PVP มันก็เล่นได้ครับแต่ว่ามันเล่นยากแต่ว่าถ้าทำ ของประมาณเนี้ยมันก็มีตำแหน่งใน war ให้เล่นได้แล้วก็สามารถเล่น PVP ได้ด้วยคือถ้าเรา ทำของมา war อย่างเดียวเราอาจจะแบบ <coughs> ได้เล่นแค่สัปดาห์ละ2วันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบน่าเบื่ออะไรเงี้ยผมก็เลยทำประมาณนี้แท็กติกในการเลือกของแต่ละชิ้นใช่ไหมครับ
อ่า
พยายามเลือกชิ้นที่มี HP ให้เยอะที่สุดนะครับอาทิเช่น
อืม แหวน
สมมุติเราใช่ครับเราทำให้มี HP ให้เยอะที่สุดก็คือ เลือดกับ Def เนี่ยมันต้องไปควบคู่กัน <coughs> เพราะว่าถ้ามีแต่ Def เวลาเราโดนตีอะครับในห้องแดงอะมัน mana มันไม่ขึ้น
อืม
พอ mana มันไม่ขึ้นเนี่ยเราก็คิวไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยเลือก ใส่พวกแบบอย่างผสมใหม่3ส่วนเงี้ยครับก็จะบวกเลือด1,500นะครับเสื้อวันแม่ก็บวกเลือด1,500ส่วนหลังก็จะเป็นผ้าคลุมเจโนไซด์ก็บวกเลือดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ หลังไวกิ้งก็บวกเลือดเหมือนกันเลยครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าตัวผมเปลี่ยนไปใส่แหวนไวกิ้งกับหมวกไวกิ้งแล้วเปลี่ยนหลังไปเป็นหลัง พวกถังคีอะไรเงี้ยครับมันก็จะดูขึ้นคีมันก็จะสูงขึ้นแต่ว่า
อืม
defense กับเลือดก็จะหายไปอะไรประมาณ
อ่าเลือดจะหายไปใช่ไหม
ผมรู้สึกผมมองว่าเออ critical
อืม
63.5 กับ cri damage 115เนี่ยมันก็เพียงพอที่จะใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแบบ มันก็ออกบ่อยอยู่
ทำไม Atom เลือกใส่ชิ้นส่วนชิโนบิครับ
ส่วนหมวกเนี่ยมันได้Critical กับ cri damage แล้วก็ได้เลือดแล้วก็ได้ mana ส่วนลิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกมันจะได้แค่ มันน่าจะได้แค่ cri damage อย่างเดียวนะครับ
ลิงจะบวก All Defense ด้วยครับ เมื่อใส่ครบ 3 ส่วน
ของผมเนี่ยที่ No Regen เนี่ยมันจะแบบบวกทั้ง Critical แล้วก็ cri damage ส่วนผมกับ ผมกับส่วนอื่นๆเนี่ยมันน่าจะบวกเลือดเท่ากัน
เออ
แต่ว่า status ในส่วนอื่นๆอาจจะแบบไม่เท่ากันอะไรประมาณเนี้ยครับส่วนแหวนลิงผมจำไม่ได้ครับคือตอนแรกผมทำ Regen มา3ชิ้นมีผมมีหน้ามีหมวก
ผมหน้าหมวก
แต่ทีเนี้ยใช่ครับผมทำผมหน้าหมวก แล้วก็ใส่เป็นแหวนผสมใหม่เพื่อเอา3ส่วนก็คือCrit Damage 15แล้วก็ All Def 150แล้วก็ทำผสมใหม่3ส่วนก็คือ All Def 100แล้วทีนี้คีมันต่ำครับคีมันน้อยผมก็เลยต้องมาทำแหวน Regen แล้วก็ย้ายไปใส่หน้าผสมใหม่แทน
อันนี้ก็คือผสมทั้งหมดเองใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าชิโนบิผสมเองครับผสมเอง
อ๋อ
ถ้าชิโนบิผมผสมเองถ้าผสมใหม่เนี่ยผมซื้อเอาชิโนบินี่โอ้โหหมดเยอะมากครับเพราะว่า ผสมติดแล้วบวก10แตกไป เยอะครับ5-6อันได้
อืม
หมวกแตกไป3อันแหวนแตกไป3อันอะไรเงี้ยครับ
อืมซื้อเอาคุ้มกว่านะฮะ
ใช่ครับซื้อเอาคุ้มกว่า ก็วิธีทำของที่แบบ balance สุดเราควรที่จะดู2ข้อใหญ่ๆตามที่ผมบอกข้อแรกคือเลือด
อ่าข้อแรก
นะครับข้อแรกคือเลือดเลือดกับ Def ข้อที่2คือพยายามจับเซตคู่3ส่วนให้ได้มากที่สุด
อืม
อย่างผมเนี่ยผมทำของ All Def ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ Hit Attack ผม <coughs> Hit Attack ผมเนี่ยมันตก
อืม
ผมก็เลยต้องจับคู่ Viking 2ชิ้นเพื่อให้ได้ Hit Attack 180นะครับก็คือส่วนหลังกับส่วนหัว
อ๋อบวกฮิต180ครับ
ใช่ครับส่วนเซตด้านหน้าเนี่ยผมก็ จะเน้นไปที่ All Def อย่างเช่นหมายถึงว่า3ส่วนนะครับในเมื่อ3ส่วนของผมเนี่ยอย่างผสมใหม่เนี่ยใส่3ส่วนเป็น All Def 100 ชิโนบิใส่3ส่วน All Def 150ในเมื่อมันได้
อืม
All Def มาถึง250แล้ว ผมก็เลยไปตี All ATK
อ๋อตี all attack แทน
ใช่ครับเพื่อทำไขว้กัน
อื
ผมทำไขว้กันก็คือเหมือนกับประมาณว่าแบบให้มันแบบ
ม
balance ทั้งสองฝั่ง
balance อ่า
ใช่แล้วก็ พวก Critical เราก็ไปรีดเอาจากของอย่างเช่นหน้า Immortal เท้าฉลามทอง
อ๋อ
ผ้าคลุม Genocide อะไรประมาณเนี้ยครับมันก็บวกคีค่อนข้างเยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้แบบ มันไม่ค่อยขาดอะไรซึ่งตัวผมเนี่ยตอนเนี้ย กางเกงผมเนี่ยมันมีกางเกงวันแม่ที่จะต้องใส่เข้ามาอีกแต่ว่าผมยังตีออ100ไม่เสร็จถ้าใส่เข้ามาเนี่ยมานามก็จะเป็น9,000
โอ้โห
มันก็จะแบบ น่าจะครบเซตเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็คือสุด
แล้วก็จะได้3ส่วนด้วย ใช่ได้ 3 ส่วนของวันแม่ด้วย
สามส่วน special attack
ใช่ครับได้ special ด้วย special เนี่ย
อืม
ก็จะขึ้นไปเป็นประมาณ 2,000
2,000ใช่ไหม
กว่าๆ
โอ้โห
ครับเป็นประมาณ2,000กว่าๆเพราะว่าผมยังมันมีอที่ต้องตีไงครับ
โดยรวมแล้วในตัวเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับประมาณได้ไหมฮะ ทั้งสองฝั่ง
โอ้โฮ ข้อนี้นี่ ผมไม่ได้นับเลยครับ ผมหมดเยอะอยู่ครับหมดเยอะพอสมควร
อ่า ลองประมาณให้คนดูได้ฟังหน่อยแบบฮู้พี่สตอมพี่ Atom
อืม คือถ้าซื้อเอาอะนะครับผมว่าซื้อเอา300,000น่าจะอยู่ครับแต่ว่า
อืม
ผมตีเองอะครับส่วนใหญ่มันตีเองแล้วมันแตก แล้วก็ตีเองตีเองอะไรเงี้ยแบบมันก็เลยแบบค่อนข้างหมดเยอะแล้วก็ผมจะติด
อืม
ซื้อในช่วงDay one ด้วยมันก็เลยแพง
อ๋อ
อย่างเช่น
วันแรกๆนะ
อย่างกางเกงตัวเนี้ยครับ All Defense 111ไม่ลบ ผมซื้อมา8,000
อ่า
แล้วก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งเป็น
โอ้
All Defense 110ไม่ลบ ไอ้ตัวนี้ก็ซื้อมา7,500แต่ว่าไม่ได้ใส่นะครับใส่วันแม่อยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีผม อย่างผมเนี่ยเป็น All Attack 112แต่ว่าลบแค่2อันเนี้ยผมก็ซื้อมา8-9,000อะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบคือซื้อตั้งแต่วันแรกที่ cash ใหม่มันเข้ามามันก็เลยแพงครับเวลาเราแบบดู compare ของที่เราจะเปลี่ยนตาม patch ใหม่เนี่ย ก็ดูความคุ้มค่าครับอย่างเช่นแบบเสื้อตัวเก่าเนี่ยมันไม่ได้บวกเลือดเสื้อวันแม่บวกเลือดโอเคแปลว่ามันโหดกว่า
อ๋อมัน
อย่างผมอันเก่าบวกเลือด1,000ผมวันแม่มันบวกเลือดแค่500เราก็ต้องลอง compare ดูว่า เลือด500ที่หายไปเนี่ย แลกมากับ Heat Attack 80แล้วก็ Critical 4.5เนี่ยมันคุ้มไหม
โห
พอผมคำนวณแล้วว่าเออเลือดมันหายไป 500มันคุ้มครับใช่ผมก็เลยเปลี่ยน
ผมว่าคุ้มนะ <laughs>
ส่วนกางเกงเนี่ย มันแลกGrip Defense ลดลงไปประมาณ15แลกกับ Mana 500
อืม
แล้วก็ Special อีก50เมื่อใส่ครบ3ส่วน
อ่าสามส่วนวันแม่
ผม ก็ใช่ครับผมก็มองว่ามันคุ้มที่จะเปลี่ยน
อืมก็คือจะต้องอร้อยบวกใช่ไหมครับกางเกงวันแม่
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับใช่ก็จะต้องเป็น All 100ผมจะใส่ All 100ตลอด
คือก็คือยังหาไม่ได้ต้องรอคนตีกางเกงอร้อยขาย
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมตีแตกเองไปเยอะแล้วก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าซื้อเอาดีกว่า
ตีแตกประมาณกี่ตัว
โดน30,000กว่าบาทอะครับแล้วก็ตีรถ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 คือมันติดนะครับแต่มันไปแตกตอนบวก10ประมาณ2-3อันเลย
โห ถ้าใบอันทัดมานี่จบทุกสิ่งเลยนะครับ Atom ไม่ตีบวกเก้าก่อนล่ะแล้วก็รออันทัดมาแล้วค่อยตีบวก10
รู้สึกว่าเหมือนเป็นโรคจิตอะครับมันเป็นสีม่วงอะผมชอบสีส้มๆทุกอันไง
อ๋อ
ชอบให้มันเป็นแบบสีส้มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอามาตีเลยอะไรอย่างงี้
Atom แนะนำหน่อยครับสำหรับนินจาสาย PVP
พอแนะนำได้ครับผมไม่ได้เล่นเก่งมากนินจาแต่ว่าก็พอเล่นเป็นแล้วกันนะครับคือนินจาเนี่ย ก่อนหน้าเนี้ยมัน OP มากเพราะว่าตัวลงดีมันเนี่ยแรงมาก
อืม
แต่ว่าพอมัน nerf มาเนี่ยมันก็เบาลงไปเยอะครับแต่มันก็ยังแรงอยู่
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยต้องใช้ การผสมผสานหลายๆอย่างซึ่งผมแนะนำนะครับให้ไปดู แท็กติกการเล่นของคุณคิงก็จะแบบได้เทคนิคได้เทคนิคจากเขามาหลายอย่างผมก็ไปนั่งดูครับว่าเออแบบเขาเล่นประมาณไหน
วิคิงอ่ะ
ช่วงเข้าทำคือเข้าทำท่าไหนแล้วเข้าทำตอนไหนอะไรประมาณเนี้ยก็วิธีเล่นคือผมแนะนำว่าถ้าเป็นสายนินจานะครับไม่อยากให้เน้นไปที่ฮิตอย่างเดียวคือเข้าใจว่ามันตีแรงแต่ว่าเราควรมี
อืม
grip attack ไว้ด้วยเพราะว่า สายนินจาเป็นสายที่หักแรงมากๆแล้วพอหักเนี่ยมันก็สามารถลงดีซ้ำได้ด้วยผมก็เลยแบบพยายามทำให้
โอ้
grip เนี่ยมันอยู่หลัก2,000ก็คือ หักปุ๊บแล้วก็ต่อยซ้ำของที่ทำมาเนี่ยมันไม่ต้องเขาเรียกว่าไงเอ่ย มันไม่ต้องพึ่ง combo มากอะเพราะว่ามันแบบอาศัยจังหวะในการเข้าทำกับการหักเอามันตีแรงอยู่แล้ว
Atom ใส่เขียวบวก12ครบทั้งสองฝั่งเพื่อกันเตะต่อยจากคู่ต่อสู้
ผมเลยอาศัยที่ว่าโอเคถ้าคุณเล่นวน ผมก็จะอึดการต่อยให้มากที่สุดแล้วก็เลือดให้เยอะที่สุดเพื่อพอคุณวนสมมุติคุณวนไป
เออ วนจบรอบอะไรเงี้ย
ครึ่ง ใช่ครับวนจนแบบเวลามันใกล้หมดแล้วอย่างเงี้ยถ้าผมอึดมากเนี่ย <coughs> เลือดผมอาจจะลดนิดเดียวแต่ถ้าผมเข้าไปหักเขาได้แล้วก็เตะซ้ำได้เนี่ยมันจะพลิกเกมได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
สำหรับคนที่เริ่มทำของ PVP ต้องมีคีกับคี damage นี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าให้ผมแนะนำขั้นต่ำก็ควรจะสัก50ครับ แล้วก็เมจ
50
เมจสัก100กำลังดีครับ
ผู้เล่นใหม่สาย PVP ก็สามารถทำของได้อาจจะไม่ต้องเยอะมากนะค่อยๆทำและคิดว่า PVP ห้องแดงเนี่ยมันมีเสน่ห์และมันสนุกยังไง
มันสนุกมากนะครับ คือเหมือนกับว่า เวลาเราเล่นห้องฟ้าเนี่ยครับมันมีทั้ง Team Attack ทั้ง Double Attack มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าการที่เราเล่นห้องแดงเนี่ยมันแบบ มันคือการ
ฝึกฝีมือไหมฝึกฝีมือเรานะ
1-1 ใช่ครับแล้วก็ฝึกฝีมือด้วยใช่เวลาเราสมมุติอย่างผมเนี่ยผมจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ใน ID เดียวกัน ผมก็เอาไว้เล่นเทควันโดแบบผมก็อัด skill เต็มเลยแต่ไม่มีของเอาไว้เล่นห้องถอดของมัน1-1เนี่ยสมมุติถ้าเราชอบ combo นะครับแล้วเวลาเรา combo อยู่เนี่ยเราจะไม่โดนคนอื่นเข้ามากวน เราก็จะแบบ ตีไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะจบชุดแล้วก็เวลาเราเล่น1-1เนี่ยมันโฟกัสมากกว่าครับผมรู้สึกว่ามันแบบมันมีเสน่ห์กว่ามันสนุกกว่าการเล่นแบบ ห้องฟ้าอะไรเงี้ยคือห้องฟ้าไม่ได้สนุกไม่ใช่ว่าไม่สนุกครับสนุกแต่ว่าผมไม่มี
อ่า
E Special ด้วยซึ่ง ID ผมเนี่ยมันต้องรอโล่มาก่อนถึงจะแบบไปเล่นพวกนั้นได้แต่ว่าก็ยังคงเล่นห้องแดงอยู่ดีครับ1-1เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยถ้าลองเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วเวลาแบบ เวลาเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเราทีมนู้นเหลือเยอะๆ มันก็เชียร์กันมันก็สนุกอะครับเหมือนแบบ มันเป็นความหวังของทีมได้อะไรประมาณเนี้ย
อื ม อ๋อเหมือนเป็นตัวแบกของทีมได้นะฮะ เป็น the แบกนะฮะ
ใช่ครับก็ประมาณนั้นครับมันแบบ
โอ้
one man show ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มันแบกง่ายกว่าด้วย
Atom เติมเกม Zone4 ต่อเดือนเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
50,000ถึง100,000ได้ครับประมาณไม่เกินนี้
ก็ขอขอบคุณ Atom เป็นอย่างมากสำหรับการทำของสมดุลในสาย PVP ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักเฟซไปถาม Atom ได้โดยตรง พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว บาย